อืม
เป็นไง
พาม เชฟเป็นอย่างนี้ครับวันนี้
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ใส่สปาเกตตี้เพิ่งเพิ่ง เสื้อเส้นอย่างนี้
Angel hair
นี่ครับมีสามยี่ห้อให้เลือก ใส่น้ำจักนาที
สิบ
สิบนาที
อืม
เส้นมันแบบฝรั่งใช่ไหมเส้นแบบอะไรอาราเจ ว่านะ ครับลองมึงอีกสิบนาทีมาเจอกันครับว่ามันจะมันจะเป็น แบบอาดานเต้คือฝรั่งบ่หรือว่ามันจะเป็นมีซั่ว ครับหลังจากเฮ็ดต้มยำแล้วแล้ว เรียกว่า ถ่ายวิดีโอไม่ทัน ทุกนี่เชฟครับ ต้มยำเรียบร้อย นี่ต้มยำครับ น้ำข้นแน่นๆ กุ้งก็ต้มตั้งแต่กุ้งใหญ่จนว่ากุ้งจนว่าน้อยเนาะ ต้มโดนโพดน้ำข้นครับ ลองเบิ่งครับว่าจะเป็นจั่งใดบัดนี้ขั้นตอนต่อไปผัดเส้นลงไป ขั้นตอนต่อไปใส่สปาเกตตี้ครับ Angel Hair ว่าซั่น Angel Hair ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากันครับ อืมไม่ดีว่าเราขอบคุณใส่กันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวขอขั้นตอนต่อไปจัดจานผัดให้มันเข้ากันจักหน่อยครับ หุงเส้นว่าซั่นเบิ่งมาจาก YouTube เด้อครับ ใส่เข้าไปในจาน ฝรั่งกินส่ำนี้บ่
อืม
มันน่าอิ่มว่ะ ผักสดบ่มีครับเนื่องจากบ่ได้ไปตลาด พู้นน่ะเบิ่งท่ามันเฮ็ด พู้นน่ะ
โอเค
ขอน้ำจักหน่อยมันสิแค้น โอโอเคครับ เรียบร้อยครับสปาเกตตี้ทะเล เบิ่งความน่ากินเบิ่งหน้าเชฟหน้ายากคักบอกเฮ็ดให้กินก็ได้ พับพร้อมเสิร์ฟ โอ้ ว่าเอาข้าวปุ้นใส่ Angel Hair พะนะเพิ่นว่า เออโอ้มีน้ำลำไยพร้อมเฮ็ดเอง ลำไยซื้อมาหลายโพดกินบ่ทันปากเปื่อยมันออกร้อนใน ต้มซะติ
อืม
นี่ครับ อืม
เป็นไง
ทั้งส้มทั้งเผ็ดบ่มีรสอื่นเลย เบิดบุกนาวเองบ่นี่
แม่นอยู่หลังบ้าน
นี่ว่าได้เด้ อืม ธรรมดา
เส้นนิ่มบ่เส้นพอดีบ่
นั่นกำลัง Al dente กอร์ดอนแรมซีว่า al dente นะ
แปลว่าหยัง
สุกแหน่บ่สุกแหน่พอยัง
มื้อแลงท้องอืดบ่วะทีนี้
อืมเชื่อมันว่าได้ นะ อืม อืม มาตรฐาน มาตรฐานเลยล่ะ ได้อยู่เด้ โอ้นี่มันลูกชิ้น นี่ไงว่ามีทบอลมีทบอลว่าซั่นอันนี้บ่ลูกชิ้นเนื้อสิเอิ้นว่าหยังน้อกู อืม อืม fish ball เนี่ย fish ball ลูกชิ้นปลา เฮ้ยมันดีอยู่เด้ เฮ็ดมั่วนี่
ไหนลองชิมหน่อย เอานิดเดียวเส้นนิดเดียว
เออ ชิมใส่กับน้ำว่าเว้ยมันมันมันได้เลยล่ะ
เพราะว่าได้รสชาติเปรี้ยวกับ
เปรี้ยวเผ็ด
กับเผ็ดอย่างเดียว
อืมมือพริกกับมะนาว
อันนะลวกใส่นั่นบ่ตำบักหุ่งบ่ส้มตำบ่
เออลองลวกใส่ส้มตำ อืมไปกินตำบักหุ่งเลยติ
อืม
ส้มตำต้องมา เดี๋ยวพบกันใหม่ว่าสิมีเมนูหยังมาอีก อันนี้ Angel Hair ผัดต้มยำ ว่านข้าวปุ้น ว่านขนมจีนเนาะ ครับ กุ้ง